เสื้อดีไซน์เก๋ใส่ง่ายดูแพงในตัวเดียวเสื้อตัวนี้ออกแบบมาเพื่อผู้หญิงที่รักความเรียบง่ายแต่ไม่ธรรมดา เนื้อผ้านุ่มลื่นใส่สบายระบายอากาศได้ดีแมทช์ได้ทั้งวันทำงานหรือวันชิลๆทรงเสื้อยาวคลุมสะโพกช่วยพรางรูปร่างให้ดูเพรียวขึ้น เพิ่มดีเทลช่วงแขนด้วยระบายทรงเก๋ ใส่แล้วขยับแขนสวยทุกมุม มิกซ์กับกางเกงยีนก็ปังใส่คู่กับกระโปรงก็สวยหวานเหมาะกับสาวๆที่มีสไตล์ไม่จำเจและรักความมั่นใจในแบบของตัวเองมีให้เลือกสองสี ส้มพีชสดใสให้ลุคสดชื่นมีพลัง ขาวละมุนเรียบหรูใส่ง่ายได้ทุกโอกาสอก สิบเก้า ยาว ยี่สิบแปด วงแขน ยี่สิบสอง แขนยาว สิบสี่ ใส่ง่ายได้หลายไซส์ งานจริงสวยงานตัดเย็บไม่เยอะ ไม่ต้องกลัวงานโหล ไม่ต้องกลัวเดินชนใครใส่ไม่ซ้ำใครขอบคุณที่อุดหนุนมาตลอดค่ะ